สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ อีกแล้วนะครับผม กระดานนี้นะครับยังเป็นกระดานที่ผู้เล่นฝั่งสีแดงชนะนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามีคนสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่ามีตาที่สีแดงเป็นฝ่ายชนะบ้างไหมนะครับ ผมก็เลยพยายามคัดเอาตาที่สีแดงชนะนะครับ มาลงบ้าง เผื่อใครอยากรู้ว่าเป็นฝ่ายเริ่มเดินทีหลังจะทำเกมอย่างไรนะครับ สีแดงนะครับผมขึ้นเป็นม้าเทียมมาตรฐานนะครับ สีขาวยังค่อยๆขึ้นรูปหมากอยู่ สีขาวเน้นขึ้นหน้าเบี้ยนะครับผม ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยสกัดไว้ สีขาวเดินม้าขึ้นมา สีแดงกินเบี้ยกลางกระดาน สีขาวกินรักษาตำแหน่ง สีแดงเดินเบี้ย สีขาวทิ่มสูง ฝั่งสีแดงจึงมีตาเดินเม็ด สีขาวจึงเอาโคนขึ้นมารับ สีแดงครับขยับเรือกดขุน สีขาวหลบตากด สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเดินเม็ดเข้ามา สีแดงถอยม้าหลบ สีขาวกินเบี้ย สีแดงกินเปิดหน้าขุน สีขาวใช้เม็ดกินเบี้ย สีแดงใช้ม้ากินเม็ด สีขาวเอาโคนไล่ม้า ม้าแดงมีที่ยืน สีขาวไม่แลกครับ เดินม้าหลบ สีแดงพัฒนาโคน สีขาวเอาโคนไล่ม้า ฝั่งสีแดงไม่ถอยครับ เดินเม็ด แต่สีขาวก็ยังมีตายเด็ดครับผม เดินม้ามาลุก สีแดงขยับ สีขาวค่อยกินม้า สีแดงกินโคน สีแดงเดินโคนไล่ม้า ม้าขาวไม่หลบนะครับผม แต่ว่าพัฒนาขุน สีขาวพัฒนาโคนเข้ามา สีแดงเดินเรือจับม้าสองปาก สีขาวจึงกิน สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวเดินเรือผูกม้า ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยกินเบี้ย สีขาวกินกลับมา สีแดงขยับม้าจับเบี้ย สีขาวถอยม้ากลับไปผูก สีแดงหลบตาลุก สีขาวกินเบี้ยพร้อมกับลุก สีแดงหลบ สีขาวเดินม้าไล่เรือ สีขาวนี่ใช้ม้าดุมากนะครับ จากนั้นสีขาวถอยไปกินเบี้ยลุกอีกครั้ง สีแดงขยับขุนขึ้นไป จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงถอย สีขาวลุก สีแดงขยับ ชักสงสัยแล้วนะครับว่าฝั่งสีแดงพลิกเกมมาชนะได้อย่างไร สีขาวลุก สีแดงถอย สีขาวลุก สีแดงกินเบี้ย สีขาวหงายลุก สีแดงหลบ สีขาวยกเรือขึ้น สีแดงใช้ม้ากินเบี้ยหงาย สีขาวซ้อนเรือจะกินม้าครับ ฝั่งสีแดงครับผมได้จังหวะตีลุกคาดเรือครับผม สีขาวนะครับผมต้องจับขุนครับ สีแดงตัดกำลังเรือสีขาวไปได้หนึ่งลำ สีแดงครับกินเบี้ยคว่ำ สีขาวเดินม้าลุก สีแดงใช้จังหวะนี้ขยับขุนออกข้างกระดาน สีแดงครับชิดสองม้าครับตานี้ สีขาวเลือกเดินม้าออกมาตัวหนึ่ง สีแดงกินม้าครับ อยู่ๆนะครับผมก็เสียตัวหมากใหญ่ๆเพิ่มเรื่อยๆครับ สีแดงใช้เรือตีลุก ลุก ครับ สีขาวค่อยๆเดินขึ้นมานะครับผม สีแดงใช้เรือตามไปลุกอีกครั้ง และตานี้ครับ สีแดง ลุก สีขาวถอยหลบ สีแดงครับ กิน ตัดทั้งเรือทั้งม้านะครับผม แต่สีขาวไม่แลกครับ ลุกขุน ขุนแดงครับขยับหลบ สีขาวจึงขยับเรือ สีขาว เดินเรือมาลุก สีแดง ขยับ สีขาวเดินเรือ สีแดงขยับเรือ สีขาวจึงลุก สีแดงกินเรือ สีขาวขยับขุนออกมา สีแดงใช้เรือลุก สีขาวถอยกลับ สีแดงใช้เรือจับเบี้ย สีขาวเดินขุนออกมา สีแดงกินเบี้ย สีขาวเดินขุนกลับไป สีแดงยืดเรือออก สีขาวขยับขุน สีแดงเอาเรือเข้ามาปิด สีขาวเดินเข้ามุมกะจะเล่นอับ สีแดงเดินโคนผูกเรือ สีขาวขยับขุน สีแดง เดินขุนเข้าไป สีขาวเดินเข้าด้านใน สีแดงยืดเรือออก สีขาวเดินขุนอีกครั้ง สีแดงลุก สีขาวหลบ สีแดงนะครับจึงปิดเกม ลุกจน